ตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย เรียกว่าเป็นฉากต้อนรับของการเข้าดูแดนอัศจรรย์แห่งธรรม เพื่อที่จะให้รู้ว่า มีคนคนหนึ่ง อายุ เก้าสิบหก ปี ได้เดินตาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดชีวิต และได้มอบกายถวายชีวิตนี้ให้กับพระพุทธศาสนา คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ปัญญานันทภิกขุ
สวัสดีค่ะ วันนี้พอพาเพลิน พาคุณผู้ชมมาตักบาตรตอนเช้า ที่ลานหินโค้ง วัดชลประทานรังสฤษฏ์พระอารามหลวง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วัดแห่งนี้เราได้ยินชื่อกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ครั้งหลวงปู่ปัญญานันทภิกขุ หรือพระพรหมมังคลาจารย์ ในวันนี้ท่านละสังขารไปนานหลายปีแล้วค่ะ แต่ชื่อวัดนี้ยังเป็นที่จดจำของผู้คน จะเห็นได้จากจำนวนคนที่มาวัดตอนนี้เลย จะเป็นเพราะเหตุใดนั้นไปฟังกันค่ะ
วัดชลประทานของเราในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนี่ย ถือว่าเป็นวัดที่ Smart Temple ถือว่าเป็นวัดในยุคที่ เข้ากับยุคในคนเจนสมัยนี้ แต่ละที่แต่ละที่ก็มีวิถีแห่งการปรับเปลี่ยนไม่เหมือนกัน ทั้งในป่าบ้างในเมืองบ้าง ในป่าก็ปรับให้เข้ากับวิถีแห่งการปฏิบัติสำหรับป่า ส่วนในเมือง ก็ต้องปรับเข้ากับวิถีสำหรับผู้คนที่อยู่ในเมือง อันตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ หรือพระพรหมมังคลาจารย์ เป็นปฐมเจ้าวาดวัดชลประทานเนี่ย ท่านได้ มีอุดมการณ์ ในการ สร้างวัด ในการปรับเปลี่ยน อยู่หลักๆก็ด้วยว่า ถ้าเป็นสิ่งก่อสร้างเนี่ย ต้องยึดหลักสามประการ คืออันที่หนึ่งประโยชน์ อันที่สองประหยัด อันที่สามต้องประกอบด้วยปริศนา นี่คือวัตถุประสงค์แห่งการสร้าง เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วจะใช้ประโยชน์กับสถานที่นั้นๆอย่างไร ก็มีหลัก ที่ สำหรับที่จะใช้กับสถานที่นั้นๆ เช่นวัดชลประทานทั้งหมดเนี่ยเราได้เปลี่ยน จากพิธีกรรม ให้เป็นพิธีธรรม เปลี่ยนจากธุรกิจ ให้เป็นบุญญกิจ เปลี่ยนจากไสยศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยให้เป็นพุทธศาสตร์ อันที่นี่ก็เลยมีการสืบมรดกของหลวงปู่ปัญญานันทภิกขุทั้งหมดนี้มา โดยหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมภานีสง่าสุภโรรูปปัจจุบันที่เป็นเจ้าวาดอยู่ ก็ได้ยึดหลักการนี้มาโดยตลอด แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการ ในลักษณะของสิ่งที่จะแทรกแซงจากภายนอกที่มันเป็นผล อาจจะเป็นผลที่ดูแลภายในวัดมากขึ้นหรือเป็นผลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันในวัด เราก็ต้องมีการพูดคุยเจรจากัน เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ปัญญาเนี่ยท่านทำมาอย่างไร เราก็ต้องรักษาอุดมการณ์ท่านเช่นนั้น วัด ที่เดินมาด้วยจนบัดนี้ถือว่า มาด้วย จิตใจของพระทุกรูปภายในวัดนำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวัชรธรรมภานีเนี่ย ที่ได้มีอุดมการณ์พาพระทั้งหลายที่อยู่ในอาศัยในอารามนี้ให้เป็นพระที่รักศาสนาเพราะฉะนั้นวัดที่ได้ทำขึ้นมาเนี่ยมันก็มีสองนัยยะว่าเราจะพากำลังคือผู้ที่จะสืบอายุพระพุทธศาสนาในลักษณะของความเป็นพระภิกษุมาเป็นส่วนร่วมได้อย่างไรเนี่ยเราก็ต้องทำพระเหล่านี้แหละให้ยกวัดขึ้นมาถ้าวัดมันดีอยู่แล้วใครไปอยู่ก็ได้แสดงว่าวัดเนี่ยยกพระขึ้นมา งั้นวัดชลประทานเนี่ยเป็นตัวอย่างว่าพระยกวัด ตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงปู่มาจนบัดนี้ แล้วก็เมื่อเราเดินตามทางแห่งความถูกต้องของพระธรรมวินัย เดินทางความถูกต้องของแนวทางที่หลักของการจัดการบริหารภายในวัดเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย พระทั้งหลายก็ได้พึ่งศาสนาและศาสนาได้พึ่ง ญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาในวัดชลประทานเนี่ยถือว่ามีส่วนที่จะได้พึ่งพระพุทธศาสนาในลักษณะของสาธารณสงเคราะห์ในส่วนของเรื่องของพิธีกรรมที่เข้าสู่พิธีธรรมให้ได้ในส่วนของเรื่องของตัดส่วนที่เกินและมาเจริญส่วนที่ขาด เช่นว่างานศพ เราอาจจะคิดไม่ออกว่า งานศพศพหนึ่งมันจะมีส่วนเกินอะไรในเมื่อมาบำเพ็ญกุศลให้กับผู้วายชนแต่ถ้าเรามาดูดีๆว่า วัตถุประสงค์ในการตั้งศพเนี่ยถ้าชื่อของมันแท้ๆเนี่ยเขาเรียกว่างานบำเพ็ญกุศลศพซึ่งกุศลคำเดียวเนี่ยแปลว่าฉลาด เราก็เลยต้องดึงเอาธรรมะคำว่ากุศลนี้มาช่วยในการตัดส่วนที่เกิน เช่นว่าถ้ากุศลไม่ช่วยท่านในงานศพท่านอาจจะต้องเสียเงินซื้อพวงหรีดมาติดเต็มกำแพงฝาผนังของศาลาศพเลยก็ได้ วัดชลประทานนี่มีทั้งหมดตั้งยี่สิบศาลา ถ้าศาลาละสามสิบพวงยี่สิบพวงนี่เชื่อว่ากองกันเป็นภูเขาพวงหรีดอะ ท่านอาจจะต้องจุดธูปจริงเทียนจริง ในห้องปรับอากาศ ควันธูปควันเทียนก็ไปผสมกับกลิ่นพวงหรีดนั่นเท่ากับงานงานศพแท้เลย ถ้าไม่ตัดส่วนเกินเหล่านี้ออกไปเนี่ย มันก็จะเป็นโทษกับพื้นที่ที่วัดได้จะดูแลอีกเรื่องของการทานอาหารในศาลาศพ วัดชลประทานไม่อนุญาตให้ทานอาหารในศาลาศพยกเว้นจากน้ำดื่มแค่ขวดเดียว แล้วถามว่าถ้าจะทานกันจะไปทานที่ไหน ก็ทานที่โรงทานวัดชลประทาน แล้วก็ถามว่ามันเกินเหล่านั้นเรามองเห็นว่าอกุศลช่วยเราตัดได้ตัดได้ตัดได้ แล้วอะไรล่ะที่ขาด มางานศพเนี่ย สิ่งที่ขาดคือขาดการพิจารณาถึงมรณานุสติของผู้วายชน ยิ่งคนที่เราเคยรู้จักเป็นพ่อเป็นแม่เราปู่ย่าตาตายายเราเขาเสียชีวิตเนี่ย ท่านเสียไปจากเราไปมันเป็นมรณานุสติที่ดีที่สุด เพราะเราเคยเห็นเคยสัมผัสเคยรู้สึกดีต่อกัน ฉะนั้นถ้ามางานเช่นนี้ได้พิจารณาเช่นนี้ ก็เท่ากับนี่แหละมีเป็นการเจริญส่วนที่ขาดจากการมางานนี้ ให้พิจารณาว่ามนุษย์นี่การเกิดคือต้นทางความตายคือปลายทาง วันนี้ผู้วายชนเป็นผู้แสดงวันต่อไปเราผู้มางานก็ต้องเป็นผู้แสดงเช่นนั้น ถ้าแบบนี้มางานแล้วจะได้รับส่วนที่ขาดคือได้พิจารณา เราก็มีสิ่งที่จะแนะนำเขาให้ได้อันนี้เป็นส่วนร่วมทั้งแนวคิดเป็นส่วนร่วมทั้งพระภิกษุสามเณรในอารามนี้แล้วก็มีส่วนร่วมของพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาที่มีความเห็นด้วยกับตรงนี้ เราก็เลยเป็นวัดที่ค่อนข้างจะมีกำลังในการสืบอายุพระพุทธศาสนาในลักษณะของวัดในเมืองที่เป็น Smart Temple ถามว่า เราครองใจครองคนอย่างไร ถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญาท่านก็ได้พูดว่าหลักของคน ทำดีด้วยตน ชักชวนคนอื่นให้ทำดีสนับสนุนคนดีให้ทำดีเรื่อยไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการแห่งการครองคน ไม่จำเป็นต้องอยากครองครับ รักษาความเป็นพระ รักษาความเป็นวัด รักษาว่านี่คือวัดนะ นี่คือพระภิกษุที่อยู่ในอารามนี้นะ นี่คือพระภิกษุที่กำลังเดินตามรอยของครูบาอาจารย์นี่คือพระภิกษุที่กำลังเดินตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แค่อยู่กับเรื่องเช่นนี้แหละครองตัวเอง แล้วสิ่งที่ครองตัวเองมันจะแผ่ซ่านไปสู่พุทธบริษัททั้งหลายให้ได้เข้ามามีส่วนร่วม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อาตมาเชื่อว่ามันเป็นพลานุภาพของพระพุทธศาสนา วัดชลประทานเป็นวัดที่ไม่ร้าง ไม่ร้างเพราะอะไร เพราะคำว่ากิจกรรมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เรามีกิจกรรมที่จะทำให้คนได้มีส่วนร่วม และตรงกับความสะดวกแห่งชีวิตเขาเช่น เปิดวัดวันอาทิตย์ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ถามว่าทำไมไม่เปิดวัดวันพระเปิดไม่ได้ทิ้งอะแต่ถามว่าวันพระมันตรงกับวันหยุดท่านไหม แต่ว่าถ้าเราเปิดเป็นทางการว่าเปิดวัดวันอาทิตย์มันตรงกับวันหยุดคนก็เลยคาค่ำมาเต็มลานหินโค้งไปหมดเพราะตรงกับวิถีชีวิตของเขาอันที่สอง บวชพระประจำวันที่หนึ่งของทุกเดือนสิบห้าวันวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าวันที่สิบหกเช้าก็ลาสิกขาถือว่าเป็นการบวชแบบจิ้มจุ่มแต่ถ้ามีความศรัทธาอยากจะแช่อิ่ม ก็บวชต่อไม่ต้องลาสิกขากันก็มี อ้าวแล้วถ้านอกเหนือจากบวชพระล่ะปฏิบัติเนกขัมมะบารมีปฏิบัติธรรมมีไหมก็มีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกับมาชาร์จพลังวันจันทร์ทำงานต่อศุกร์เสาร์อาทิตย์มาชาร์จใหม่ก็ได้ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่ง ที่ทำให้คนได้มากันทั่วทุกสารทิศ คืองานบำเพ็ญกุศลศพ ที่เขตสุคติสถานของวัดชลประทาน มันอาจจะ เป็นความโศกเศร้าเสียใจสำหรับคนคนหนึ่ง แต่มันอาจจะเป็นผลดีสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่มองเห็นการสูญเสียเป็นเหตุแห่งการพิจารณา ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปตราบใดนี้ที่เรายังเป็นผู้เดินทางไปสู่บั้นปลายเราควรทำอะไร อันนี้ก็เป็นเหตุแห่งกิจกรรม นะของวัดชลประทาน
ถึงแม้หลวงปู่ปัญญานันทภิกขุหรือพระพรหมมังคลาจารย์จะละสังขารไปตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว แต่คำสอนของท่านยังส่งต่อมายังพระลูกพระหลาน จนเป็นความตั้งมั่นของวัดชลประทานในวันนี้ค่ะ ช่วงพาเพลินนี้เรายังอยู่ที่วัดชลประทานรังสฤษฏ์นะคะ ณ อาคารปัญญานันทานุสรณ์ ชั้น สาม มีดินแดนอัศจรรย์แห่งธรรมตั้งอยู่ จะอัศจรรย์เพียงไหน ตามเราไปดูค่ะ
ตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย เรียกว่าเป็นฉากต้อนรับของการเข้าดูแดนอัศจรรย์แห่งธรรม เพื่อที่จะให้รู้ว่า มีคนคนหนึ่ง อายุ เก้าสิบหก ปี ได้เดินตาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดชีวิต และได้มอบกายถวายชีวิตนี้ให้กับพระพุทธศาสนา คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ปัญญานันทภิกขุ ก็เลยรวมเรียกว่าแดนอัศจรรย์แห่งธรรมว่าหลวงปู่ท่านต่อสู้กับอะไร เนื้องอกในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย มันคืออะไร แล้วก็ทำให้คนได้มีความหมกมุ่นกับเนื้องอกในทางศาสนาในเชิงไสยศาสตร์ก็ดีในเชิงที่ทำความลุ่มหลงให้กับผู้คนก็ดีมันเป็นผลเป็นโทษกับคนอย่างไร นี่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านต่อสู้มาโดยตลอด ฉะนั้นทั้งนิทรรศการเนี่ยเราก็จะสื่อถึง การเดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การตามรอยนี้ก็เป็นการสร้างดินแดน ก็เลยตั้งชื่อว่า Spiritual Complex แดนอัศจรรย์แห่งธรรม ตรงนี้เนี่ยชื่อว่าห้องโอพุทธะ เพื่อที่จะสื่อให้เห็นว่าพระพุทธองค์เนี่ย ท่านได้ มีความรักต่อพุทธบริษัทอย่างไร ซึ่ง พระพุทธองค์เนี่ยได้มีภัยเช่นในบทพาหุงและก็พระองค์ทรงชนะภัยเหล่านั้น เป็นนักฆ่า รัก ชนะ สละและอภัย ฆ่าความโกรธจากใจของคน เช่นฆ่าความโกรธขององคุลิมานให้เป็นผู้ที่ไม่โกรธ เป็นนักรัก ตรัสว่าพระราหุลที่เป็นบุตรเนี่ยมีความรักต่อพระราหุลอย่างไรก็รักทุกคนอย่างนั้น เป็นผู้สละ เคยอยู่ในสิ่งที่สบายที่สุดก็ยอมสละสิ่งเหล่านั้น เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เป็นผู้ให้อภัย นางกินจมานาวิกาที่เอานุ่นเอาหมอนมายัดท้องตัวเองว่าท้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนร้อนถึงพระอินทร์และเป็นกลายเป็นหนูกัดที่สายเชือกมัดท้องนั้น พระองค์ก็ทรงให้อภัย เรามีทรัพย์ เราอาจจะสละทรัพย์ เพื่อรักษาอวัยวะก็มี เราจะสละอวัยวะ สละทรัพย์ สละอวัยวะ เพื่อรักษารักษาชีวิตก็มี สละทั้งหมดเลย ทรัพย์ อวัยวะ ชีวิต เพื่อรักษาพระธรรมพระพุทธเจ้าทำมาแล้ว ห้องนี้ก็เลยเรียกว่าห้องโอพุทธะ ซึ่งฉากนี้เราถอดมาจากบทพาหุง ซึ่งมีพระพุทธเมตตาอยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นดวงตา ดวงตาแห่งพุทธะ ถ้าแบบเนี้ยเรามองตา แต่ถ้าเรามองข้างล่างภาพสะท้อนในตามองเรา ส่วนฝั่งนี้จะเป็นจอฉายเกี่ยวกับพุทธประวัติ และการเดินทางเข้ามาของพระพุทธศาสนาที่มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ปัญญานันทภิกขุ ท่านต่อสู้อย่างไร จะจบอยู่ในแค่ สิบแปด นาทีก่อนที่เราจะเข้าไปชมทั้งหมดในนิทรรศการนี้ครับ
ดินแดนอัศจรรย์แห่งนี้ซ่อนปริศนาธรรมอยู่มากมาย และทางที่เราเดินอยู่นี้ยังมีทางเดินต่อไปไม่สิ้นสุด จะเป็นอย่างไรนั้น อี พี หน้าเรามาค้นหาความอัศจรรย์นี้ต่อ วันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี episode หน้าค่ะ
พระพุทธศาสนานี่การเผยแพร่ก็ถือว่าเป็นงานแห่งพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเรามีหลักมีพระพุทธเจ้าเป็นพ่อ มีพระธรรมเป็นแม่ มีพระสงฆ์เป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยแนะนำ นี่ก็เป็นหลักรวมใจในคนที่เราจะเดินตามกันได้ที่มีครูบาอาจารย์เป็นหลัก มีวัดวาอารามเป็นหลัก แล้วก็มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่ได้เข้ามา ได้มาอยู่รวมกันเขาเรียกว่าพุทธบริษัท